เมื่อคืนนี้ไปกันที่จุดแรกก่อนเลยครับ มาดูภาพบรรยากาศ สอง จุดหลักๆนะฮะที่พื้นที่กรุงเทพมหานครครับ มีทั้งไอคอนสยามและเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ดูภาพกันก่อนฮะ
นี่ขนาดดูผ่านจอยังสวยงามอลังการขนาดนี้แม่แล้วคนที่ไปอยู่ในพื้นที่จริงๆเนี่ยจะตระการตาขนาดไหนนะคะ
ครับ อือหือ
สวยงามมากๆเลยนี่ก็คือเป็นจุดไอคอนสยามเมื่อคืนนี้น้องบัวบูชานะคะบัวบูชาบุญนันท์ก็ไปประจำจุดนั้นเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นภาพบรรยากาศการจัดกิจกรรมเคาท์ดาวน์ Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ at ไอคอนสยาม
ครับ
มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็คาดว่ามีผู้เข้าชมกว่า สิบเอ็ด ล้านคน
อื้อหื
ไฮไลท์สำคัญค่ะมีการแสดงที่สวยงามมากเลยนะคะ
อ
The Unrivaled Power of Chinese นะคะรวมพลังแห่งหัวใจไทยสะกดสายตาคนทั้งโลกนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการแสดงชักนาคดึกดำบรรพ์ตำนานกวนเกษียณสมุทรเพื่อเป็นการอวยชัยในฤกษ์เริ่มศักราชใหม่ นี่ค่ะสวยสดงดงามนะคะโอ้ยแล้วบรรยากาศฉากหลังเนี่ยเป็นเป็นตึกของไอคอนสยามแต่บนเวทีเป็นศิลปะแบบไทยๆใส่ชุดไทยสว่ยงามแบบนี้นะคะนอกจากจะมีการร่ายรำแบบนี้แล้วนะคะยังมีศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่สร้างความฮึกเหิมคุณบัวขาวก็มานี
อื้อหือ ครับ ใช อ่ื
แสดงศิลปะกันแบบนี้เลยนะคะ
ม แหมเป็นกระแสจริงๆนะซอฟต์พาวเวอร์ด้านมวยไทยเพราะว่าวันของเรานี่ก็โดดเด่นใช่ไหมอ๋อ
ยอดมาก ใช่ค่ะ นี่มาพร้อมธงชาติไทยนะคะและนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีการแสดงนาฏศิลป์ไทยแบบอ่อนช้อยให้ได้ชมกันต่อเลยนะคะเป็นการประยุกต์ประกอบบทเพลงผสานเสียงค่ะ
ครับ
นี่นะคะหลังจากพี่บัวขาวนะคะก็จะมีศิลปะการแสดงแบบไทยๆนะคะเป็นการแสดงนาฏศิลป์แล้วคนก็แน่นมากๆเลยนะคะซึ่งบนเวทีเนี่ยก็ยังมีศิลปินไทยแล้วก็ต่างประเทศร่วมแสดงคอนเสิร์ตสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะนี่
ที่สำคัญนะครับก็มีการจัดแสดงนะครับเป็นพลุเคาท์ดาวน์นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์เลยใครที่มาไอคอนสยามเนี่ยบอกเลยว่ารอชมพลุเคาท์ดาวน์นะครับการแสดงพลุเป็นทั้งหมดเจ็ดชุดด้วยกันนะครับฝีมือการกำกับการแสดงพลุระดับโลกนะครับโดยโอกุจิโยชิมาสะครับเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับใช้พลุไปกว่า ห้ หมื่น ชุดนะ ห้าหมื่น ดอกด้วยกัน
โอ้โฮ
ความยาวของโค้งแม่น้ำเจ้าพระยา หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรนะครับ แล้วก็นอกจากพลุก่อนถึงช่วงของพลุ
ค่ะ
ช่วงเวลาประมาณสัก ห้าทุ่มกว่าๆเขามีการแสดงโดรนครับ
อืม
เป็นโดรนสามมิติ โอ้โห นี่นี่นี่เขานับถอยหลังพร้อมกันน่ะ
อันนี้ก็เห็นว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะคะ
ใช่ นี่แหละครับ เห็นแบบทุกจุดชัดเจน แล้วก็พลุได้ขึ้นบินสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวความอัศจรรย์ของเมืองไทยของเราในช่วงปีใหม่จริงๆนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณไอคอนสยามกันด้วย พาไปต่อที่เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ต้องบอกเลยว่าจัดงานอลังการนะ คือไม่แพ้ต่างประเทศเลย คือใครที่เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนี่คืออยู่นี่ก็ได้สัมผัสความงดงามไม่ต่างกันเลยนะคะ
ครับ
ที่นี่ก็มีการจัดงานฉลองศักราชใหม่ ตอกย้ำความเป็น Times Square of Asia นะคะ โดยคาดว่ามีผู้เข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่าแสนคนนะคะ
โดยมีภาพการจัดแสดงกิจกรรมนะครับเคาท์ดาวน์ในปีนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเคาท์ดาวน์ที่ไทยในปีนี้เนี่ยภาพบรรยากาศทั้งหมดนี้นะครับก็จะไปปรากฏบนจอที่ Times Square นิวยอร์กด้วย
โอ้โฮ
ซึ่งก็ถือเป็นสัญลักษณ์นะครับแห่งการเคาท์ดาวน์ระดับโลก เพียงแต่ว่าของเราเนี่ยมาก่อนเขา สิบสอง ชั่วโมง ช่วงประมาณสักก่อนเที่ยงของเราเนี่ยก็จะเริ่มเริ่มมีภาพของที่เมืองไทยของที่ต่างประเทศเนี่ยไปขึ้นที่หน้าจอ
อืม ค่ะ
Times Square ที่นิวยอร์กด้วยเช่นเดียวกันก็ติดตามกันได้เลยนะครับ เป็นวินาทีก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งซีนนะครับที่เหล่าบรรดาศิลปิน
ค่ะ
มากันเยอะมาก บางคนนี่บอกว่า อื้อหือ คิดถึง ก็อตเซเว่นอะไรอย่างงี้อ่า
เออ ๆ ๆ ๆ
นะ ก็ไปดูกันนะครับ แล้วก็รวมถึงนี่เขาบอกว่าคนเยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็หลายๆคนต้องลงทะเบียนมากันก่อน
อืม
ช่วงแรกๆเนี่ยบอกมีชุลมุนกันเหมือนกัน เพราะว่าคนเยอะจริงๆ
ค่ะ
อือหือ
อ่า แต่ว่าต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็มีการจัดระบบระเบียบอย่างดีนะคะ แล้วก็ผ่านไปแบบโอเคเลยนะคะ หลายคนก็ประทับใจมาก
อืม
ๆ กับงานเมื่อคืนที่ผ่านมานะ ซึ่งเมื่อคืนอย่างที่เห็นมันจะมีไฮไลต์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นจอค่ะ
ครับ
เป็นจอเขาเรียกว่าเป็นจอสุดล้ำนะคะ พาโร พาโนรามิกซ์ อ่า
อืม ก็คือกว้าง
อา
มุมมองกว้าง
ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ขนาด สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตารางเมตรนะ เห็นบอกว่าทุ่มทุนไปกว่าห้าร้อย
โอ้โห ยาวจริงนะ
ล้านบาททีเดียว
อื้อหือ อ่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นแบบบรรยากาศเขาเรียกว่า อ่า Futuristic Fireworks พลุดิจิตอลนะครับ สุดล้ำบนจอด้วยนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าไปดูภาพบรรยากาศสักเล็กน้อยกันดีกว่าครับ
Seven, five, six, four, five, three, two, one.
โอ้
อืม ตระการตามาก ๆเลยโอ้ค่ะ
ยิ่งใหญ่จริงๆเลยอ่ะ
ประทับใจเนาะเออ
โอ้โห จอใหญ่มากเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วด้านหลังอ่ะเขาตัวมีจอ แอล อี ดี ที่อยู่หลังกระจกของตัวเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยแล้วด้านบนอีกดูสิ
ค่ะ อื้อฮือ
เมื่อวานนี้ใครไปกันมาบ้างครับเป็นยังไงบ้างบรรยากาศเม้นเข้ามากันได้เลย
โอ้
CH7HD News นะครับ
ค่ะ
ถึงบ้านกันหรือยังดีกว่าบางคนบอกยาวอ่ะพี่อาร์มยาวต่อเนื่อง
<laughs> ยาวไป ยาวไปโอ้
อ่ะ
ๆ แต่ว่าเมื่อคืนก็เกิดเหตุชุลมุนเล็กน้อยนะคุณผู้ชมนะ
อ่ะนิดหน่อยครับคือต้องบอกเลยว่าถนนทั้งสายเนี่ยเต็มไปด้วยผู้คนนะครับและในบางพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะริมริมถนนเนี่ยคือผู้คนเนี่ยหนาแน่นมากถึงขั้นที่ว่าบางคนเนี่ยเป็นลมแล้วก็อาจจะต้องมีเจ้าหน้าที่ของโรงแรมบ้างห้างร้านแถวนั้นบ้างช่วยกันในการที่จะพาผู้คนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่กำลังจะเป็นลม
อืม ค่ะ โอ้ค่ะ
ออกมาจากพื้นที่ด้วยนะฮะ
โอ้ ค่ะ ๆ
อ่ะก็ถือได้ว่ามีเหตุการณ์บ้างเล็กน้อยแต่ตำรวจก็มาช่วยในการดูแลแล้วก็คลี่คลายนะครับมีเหตุการณ์กรีดกระเป๋าด้วยเหมือนกันช่วงค่ำๆอ่ะนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ๆ ๆ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ